คลิปนี้ Bullet Black จะมาพูดถึงเอ่อ PSSM หรือ Precision Strike Missile Increment หนึ่ง นะครับ ของกองทัพบกสหรัฐ
เห็นว่าเพิ่งมีความคืบหน้าสำคัญไป
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะคุยกันจากข้อมูลสรุปในบทความ PRSM ขีปนาวุธเปลี่ยนโฉมสมรภูมิยุคใหม่นะครับ มาดูกันว่าเจ้า PRSM เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มีอะไรเจ๋งๆบ้าง แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามันสำคัญนักหนา
งั้นเริ่มที่ข่าวล่าสุดเลยนะคะ การอนุมัติ Milestone C เมื่อ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา อันนี้มันเอ่อมันหมายความว่ายังไงคะ
ครับ Milestone C เนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนไฟเขียวดวงสุดท้ายแล้วครับ คือโครงการผ่านการประเมินขั้นสุดท้ายหมดแล้ว พร้อมเลยสำหรับการผลิตเต็มรูปแบบหรือ Full Rate Production แล้วก็เตรียมนำเข้าประจำการจริง ๆ จังๆ แล้วล่ะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่านี่คือของจริงแล้วกำลังจะผลิตจริง ใช้จริงแล้ว
ถูกต้องครับ ถือเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ ที่ยืนยันว่า PRSM เนี่ยพร้อมใช้งานในสนามรบแล้ว
น่าสนใจมากค่ะ แล้วตัว PSRMN Increment หนึ่ง ที่ว่านี้ ความสามารถเด่นๆ ของมันมีอะไรบ้างคะ
จุดแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องระยะยิงครับ PSRMN Increment หนึ่ง เนี่ยเอ่อมันไปได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร
โห สี่ร้อย กิโลเมตร
ใช่ครับ ซึ่งมันไกลกว่าขีปนาวุธ ATACMS รุ่นเดิมที่ใช้ใช้กันอยู่ตอนนี้แบบว่าเยอะเลยครับ
นั่นหมายความว่าโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปมาก ๆ ได้เลย โดยที่หน่วยยิงเราต้องเข้าไปใกล้พื้นที่เสี่ยงเลยนะคะ
ตรงประเด็นเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่ไกลอย่างเดียวนะครับ ความแม่นยำก็สูงมากด้วย ที่สำคัญคือมันออกแบบมาเพื่อเออรับมือกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือที่เรียกว่าระบบ เอ ทู เอ ดี ของศัตรูโดยเฉพาะเลย
ระบบ เอ ทู เอ ดี อ่า พอจะอธิบายสั้น ๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ได้ครับ เอ ทู เอ ดี หรือ Anti-Access Area Denial เนี่ย มันคือยุทธศาสตร์กับพวกระบบอาวุธต่างๆ ที่ข้าศึกใช้ป้องกันไม่ให้เราเข้าพื้นที่ หรือว่าจำกัดอิสระเราในการเคลื่อนที่ในบริเวณนั้นๆนะครับ
อ๋อ เหมือนเป็นเกราะป้องกันพื้นที่สำคัญสำคัญ
ประมาณนั้นครับ การที่ PRSM มันสามารถแบบว่า ทะลุทะลวงหรือหลบเลี่ยงในระบบพวกนี้ได้เนี่ย มันเลยสำคัญมาก เพราะมันเหมือนกุญแจที่ไขเข้าไปในโซนที่เคยถูกล็อกไว้ทำให้เราโจมตีเป้าหมายสำคัญสำคัญข้างในได้ เช่น พวกศูนย์บัญชาการหรือฐานยิงอะไรทำนองนั้นครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ คือไม่ได้ยิงไกลอย่างเดียวแต่เจาะเกราะป้องกันได้ด้วย แล้วเรื่องพลังทำลายล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
หัวรบก็ออกแบบมาให้มีอำนาจทำลายสูงครับ เหมาะเลยกับการโจมตีเป้าหมายที่แบบว่ามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เพื่อลดศักยภาพของฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด
สมรรถนะนี่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แต่อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือมันจะเข้ากับระบบอาวุธเดิมที่มีอยู่ได้ดีแค่ไหนคะ ตรงนี้ PrSM ทำได้ดีใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นจุดแข็งอีกข้อเลยครับ คือ PrSM เนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้กับระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่มีอยู่แล้วได้เลย ทั้ง HIMARS
อ๋อ HIMARS ที่เราเห็นบ่อยๆ
ใช่ครับ ซึ่ง HIMARS หนึ่งระบบจะบรรจุ PrSM ได้ สอง ลูก แล้วก็ระบบ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เอ็ม แอล แอล เอส ก็ใช้ได้เหมือนกัน บรรจุได้ สอง ลูกเท่ากันครับ ไม่ต้องไปลงทุนสร้างระบบยิงใหม่ทั้งหมด
โอ้โห ใช้กับของเดิมได้นี่เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากเลยนะคะ ลดทั้งต้นทุน ลดทั้งเวลาฝึกใหม่ไปได้เยอะเลย แล้วมีการทดสอบยิงจริง ๆ จากระบบพวกนี้หรือยังคะ
มีการทดสอบต่อเนื่องเลยครับ ล่าสุดนี้ก็เดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ก็เพิ่งมีการยิงทดสอบจากระบบ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เอ สอง เอ็ม แอล อาร์ เอส ที่สนามยิงขีปนาวุธ White Sands
ผลเป็นไงบ้างคะ
ผลก็ออกมาดีเยี่ยมครับ ประสบความสำเร็จด้วยดี เป็นการยืนยันเลยว่ามันเข้ากันได้จริง
เยี่ยมเลยค่ะ แสดงว่าโครงการเดินหน้าไปได้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วเรื่องสัญญาการผลิตเต็มรูปแบบนี่มีออกมาหรือยังคะ
ๆ มีแล้วครับ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า นี่เอง บริษัท Lockheed Martin ก็เพิ่งได้รับสัญญาการผลิตเต็มรูปแบบไปนะครับ มูลค่าสูงถึง สี่จุดเก้าสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห เยอะมาก
ครับสำหรับผลิต PrSM จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ลูก ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า นี้ครับ
ตัวเลขชัดเจนมากเลยค่ะ สะท้อนเลยว่ากองทัพบกสหรัฐเขาจริงจังกับเรื่องนี้มาก ทีนี้ถ้ามองภาพรวมใหญ่ขึ้น การมาของ PrSM มันส่งผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ยังไงบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ ก็คือ PrSM เนี่ยจะเข้ามาแทนที่ขีปนาวุธ เอ ที เอ็ม ซี เอส รุ่นเก่าที่มันก็เริ่มจะล้าสมัยแล้วทำให้กองทัพมีความสามารถที่ทันสมัยขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยครับ
อืม เข้าใจค่ะ คืออัปเกรดอาวุธเก่า
ครับผม ประการต่อมาก็คือเรื่องการป้องปรามหรือ deterrence ด้วยระยะยิงที่ไกลแล้วก็ความแม่นยำที่สูงเนี่ย มันก็ช่วยเสริมอำนาจในการยับยั้งฝ่ายตรงข้ามได้ชัดเจนขึ้น
การมีความสามารถที่เหนือกว่าแบบนี้ แน่นอนว่ามันช่วยเรื่องป้องปราม แต่ในอีกมุมนึงมันอาจจะไปกระตุ้นให้ฝ่ายตรงข้าม ต้องรีบพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองตามให้ทันด้วยหรือเปล่าคะ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน
เป็นข้อพิจารณาที่สำคัญครับ วงการความมั่นคงมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ แต่ในมุมของกองทัพบกสหรัฐ การมี PSM ก็คือการเพิ่มทางเลือก เพิ่มเครื่องมือที่จำเป็น แล้วก็อย่างที่บอกคือความยืดหยุ่นที่ใช้กับระบบยิงเดิมได้เนี่ย มันก็ช่วยให้การบูรณาการเข้ากับกองกำลัง หรือการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรทำได้ง่ายขึ้นด้วยครับ มีคำกล่าวจากพลโทแซงโลซาโนด้วยนะครับ ท่านเป็นผู้บริหารโครงการด้านขีปนาวุธและอวกาศของกองทัพบก ท่านก็เน้นย้ำว่าความสำเร็จของ PSM โดยเฉพาะการผ่าน Milestone C เนี่ย เป็นผลจากความทุ่มเทของทีมงาน และอาวุธนี้จะมอบขีดความสามารถที่สำคัญมาก ๆ ในการโจมตีระยะไกล และยับยั้งภัยคุกคาม เพื่อปกป้องผลประโยชน์และความมั่นคงของชาติ
สรุปได้เลยนะคะว่า P S M Increment หนึ่ง นี่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่จริง ๆ ของกองทัพบกสหรัฐ ในการเสริมเขี้ยวเล็บด้านการโจมตีระยะไกลที่มีความแม่นยำสูงมาก ๆ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ ๆ ในสนามรบยุคปัจจุบันและอนาคต ตัว P S R M เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอาวุธที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทางยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนไปเลยค่ะ โดยเฉพาะการรับมือกับภัยคุกคามระยะไกล แล้วก็พวกระบบป้องกันที่แบบว่าซับซ้อนมาก ๆ ที่เรียกว่า เอ ทู เอ ดี อะนะคะ
เอ ทู เอ ดี ที่เขาใช้ป้องกันพื้นที่สำคัญสำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวก Anti-Access Area Denial
เอาล่ะครับ งั้นเรามาแกะข้อมูลดูกันเลย จุดที่น่าสนใจมาก ๆ จุดแรกเลยนะครับ คือเรื่องระยะยิง ข้อมูลบอกว่าไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร
ใช่ค่ะ ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร
อันนี้มันต่างจาก เอ ที ซี เอ็ม เอส ตัวเดิมเยอะเลยสิครับ
โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญเลย เอ ที ซี เอ็ม เอส รุ่นเดิมๆเนี่ยเอ่อระยะยิงมันจำกัดกว่านี้พอสมควรนะคะ การที่ P R S M ยิงได้ไกลขนาดนี้ก็คือว่าหน่วยยิงเนี่ยสามารถวางกำลังได้ห่างจากพื้นที่เสี่ยงมากขึ้น ปลอดภัยขึ้น
อืม ครับครับ
แล้วที่สำคัญเลยนะคะ มันทำให้โจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกมากๆ เข้าไปในแดนข้าศึกได้ ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะทำได้ยากด้วยระบบยิงภาคพื้นดินแบบเดิม
อ๋อ คือเจาะเข้าไปได้ลึกขึ้น
ๆ ใช่ค่ะ เป็นการเพิ่มความสามารถในการทะลวงระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามเลย
น่าสนใจครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่ยิงไกลขึ้นอย่างเดียว ข้อมูลยังเน้นเรื่องความแม่นยำสูงด้วย ที่ว่าออกมาเพื่อทะลวง เอ ทู เอ ดี โดยเฉพาะเลย
ใช่เลยค่ะ
อันนี้มันทำงานคู่กันยังไงครับ ระยะไกลกับความแม่นยำ
คือระยะยิงไกลๆเนี่ย ถ้ามันยิงไม่แม่น หรือว่าโดนสกัดได้ง่าย มันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมคะ
ครับ จริงด้วย
ความแม่นยำสูงของ P R S M เนี่ยทำให้มันเลือกโจมตีเป้าหมายสำคัญสำคัญได้เลย เช่นพวกศูนย์บัญชาการ เรดาร์หรือฐานยิงต่างๆ ซึ่งเป้าหมายผู้เนี้ยปกติก็จะมีการป้องกันแน่นหนาอยู่แล้ว
ครับผม
การโจมตีแม่นๆเนี่ยยังช่วยลดความเสียหายที่ไม่จำเป็นต่อรอบๆด้วย ซึ่งสำคัญมากในยุคนี้
อ๋อ ลดผลกระทบข้างเคียง
ประมาณนั้นค่ะ มันคือการเอาเรือยิงกับการนำวิถีที่ทันสมัยมารวมกัน เพื่อเอาชนะระบบป้องกันซับซ้อน
แล้วเรื่องที่มันใช้กับระบบยิงเดิมได้ล่ะครับ HIMARS หรือ เอ็ม แอล อาร์ เอส เนี่ย ข้อมูลบอกว่า HIMARS คันหนึ่งบรรจุได้ สอง ลูกเลย จากเดิม เอ ที ซี เอ็ม ได้แค่ลูกเดียว
อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ จุดนี้สำคัญมาก ทั้งในแง่ปฏิบัติการแล้วก็เรื่องงบประมาณด้วย ความเข้ากันได้กับระบบเดิมเนี่ยนะคะ มันหมายความว่ากองทัพต้องเอ่อลงทุนมหาศาลเพื่อซื้อระบบยิงใหม่ทั้งหมด
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลย คือต้องไม่สร้างใหม่หมด
ใช่ค่ะ ใช้แท่นยิง เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เอ็ม แอล อาร์ เอส หรือ HIMARS ที่มีอยู่แล้วได้เลย อาจจะแค่อัปเกรดซอฟต์แวร์นิดหน่อย
แล้วการที่ฮีมาสบรรจุได้สองลูกมีมัน
มันเท่ากับเพิ่มอำนาจการยิงต่อหน่วยรบเป็นเท่าตัวเลยค่ะ จากเดิมยิง เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ได้นัดเดียว ตอนนี้ PrSM ได้ สอง นัด มันทำให้การนำไปใช้งานจริงเนี่ยมันเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดกว่าเยอะมาก
โห ฟังดูดีมากเลยครับ ทั้งยิงไกล แม่น แล้วก็ยังใช้กับของเดิมได้อีก แล้วในแง่ความคืบหน้าล่ะครับ โครงการนี้ไปถึงไหนแล้ว ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่แผนบนกระดาษแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่แผนแล้วค่ะ เป็นรูปเป็นร่างมาก ๆ แล้ว ข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ คือโครงการเพิ่งได้รับการอนุมัติ Milestone C ไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี่เอง
Milestone C เอ่อ มันคืออะไรนะครับ
ในกระบวนการจัดหาอาวุธของสหรัฐนะคะ Milestone C นี่สำคัญมาก มันคือไฟเขียวอย่างเป็นทางการให้เริ่มการผลิตเต็มรูปแบบได้เลยค่ะ Full Rate Production
อ๋อ คือทดสอบผ่านหมดแล้วพร้อมผลิตจริง
ใช่ค่ะ แสดงว่าผ่านการประเมินมาหมดแล้ว พร้อมเข้าสายการผลิตจำนวนมากแล้วค่ะ
แล้วการอนุมัตินี่ก็นำไปสู่สัญญาจัดซื้อด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่า Lockheed Martin ได้สัญญาไปแล้ว
ใช่ค่ะ มีสัญญาออกมาเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า มูลค่าเอ่อเกือบเกือบ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ สี่จุดเก้าสี่ พันล้าน
โหย เยอะมาก
ค่ะ เพื่อผลิต PrSM จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ลูก ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า ตัวเลขระดับนี้มันบอกชัดเลยนะคะว่ากองทัพสหรัฐเอาจริง ต้องการอาวุธนี้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ทดลองแล้ว
ครับ เป็นการจัดหาเข้าประจำการจริง
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็สะท้อนความเชื่อมั่นในตัวอาวุธนี้ด้วย
ๆ แล้วก็ยังมีการทดสอบยิงจริง ๆ ด้วยใช่ไหมครับ ที่ White Sands จาก เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เอ สอง เอ็ม แอล อาร์ เอส
มีค่ะ เมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า เป็นการยืนยันว่า PrSM เนี่ยทำงานร่วมกับระบบยิง เอ็ม แอล อาร์ เอส รุ่นปรับปรุงได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี
ครับครับแสดงว่าทดสอบภาคสนามเรียบร้อย
ใช่ค่ะ แสดงความพร้อมทางเทคนิคเต็มที่ ก่อนจะเดินหน้าผลิตตาม Milestone C นี่แหละค่ะ
ครับผม แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันหมายความว่ายังไงครับ ถ้าจะสรุปภาพรวมของ PrSM เนี่ย
อืม ถ้าเรามองภาพใหญ่นะคะ PrSM คือการยกเครื่องครั้งใหญ่เลยสำหรับความสามารถในการยิงสนับสนุนระยะไกลของกองทัพบกสหรัฐ
อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันเข้ามาด้วย อยากให้ทำคลิปอะไรบอกกันเข้ามาได้นะครับ